คิดเหมือนกันไหมสอยเห็ดหมอแค้นเตยเห็ด
สวัสดีครับพี่น้องครับตอนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหมอแคนเต้ย ชาแนลเหมือนเก่าและเช่นเดิมนะครับ วันนี้มีโอกาสดีครับพี่น้องครับมาเยี่ยมมายาม ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของผมอีกผู้หนึ่งครับผู้ประสิทธิ์ประสาทให้ ทางการจัดรายการวิทยุเว้าพญาเป็นกระย้อนเพิ่นนี่ นะครับอาจารย์เสี่ยงคำโพโกปานฮานครับ แต่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ทางพูนนะครับผม พูน ทางพูน ครับ อันนี้ก็อีพออาจารย์คำเดียงเสียงสะอื้นครับ มาลองมาล่ำนะครับทางร้อยเอ็ดเฮาแซ่บบ่ครับนี่
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่หยังแน่เลย
อ่า
ครับพ่อ
ต้มต้ม
ฮะ
นะ
ต้มเจียวในน้ำ
เอากินน้ำกันด้วย
ต้มเครื่องในน้ำ
แม่น
มีก้อยมีลาบพี่น้องเอ้ยนะครับ
อันนี้พ่อเนี่ยไว้ตั้งตัวกันกินเหล้าขาวเท่านั้น
อาจารย์เชียงเฮ็ดหยังครับ
ยื่นผ้าครับพอดีแก๊สเหมือน
ฮะ
ก็เลยต้องกินสดๆหน่อย
กินสดๆเลี้ยนฟ้ากินกับ ก้อยนี่เข้ากันปัญญังเนาะครับเนาะ
ความสดของธรรมชาติ ก้อยพวกผมมันไม่กินเลย
ที่พี่น้องครับ
อันนั้นห่อแล้วนะ
นะ
สาเหตุห่อนี่
แสดงว่าเพิ่นกะผ่านการผ่านงานมาหลายครับว่าสิเป็นงานแต่งงานบวชนี่คันห่อใส่ถุงแนวนี้
มันกินข้าวหลอกเขา หลอกเขาอยู่นี่
มีแนวจวดน้ำคือสีเนาะ ข้าโยผมบ่กินเศร้ามานี่
ได้ก้อยเราก็ทอดเหล่าเลยวันห่อเลย
4-5 ปีละ 4-5 ปีละ
กินเหล่าเลย
เอาสีนางกินได้บ่นี่พี่น้องครับ
เอาไว้สองไว้ เอากินเขาไปนี่ก้อยไปนี่เอา
โอ้น่ากินหลายครับพี่น้องครับโอ้ย12 ปีที่ออกจาก <coughs> ร้อยเอ็ดไปอยู่อุบลครับไปอยู่กับ หัวหน้าบัวพันธ์ท่านโสกลับมาบ้านกะ ครับแนวกินกะหลายหลายมาเยี่ยมมายามอาจารย์เสี่ยงคำโพโกปานฮาน ครับผมพี่น้องครับ
กินแต่ หมอลำลุงหลวดกินก้อย
<laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตจะค่ำก่อนสู่ผีสู่น้องเฮาเบิ่งสักก่อน ค่ำให้ไงจักบาทครับพี่น้องครับ แซ่บหลาย อันสุกกับมี อันสุกกับมีอันดิบกับมีครับ หลายครับแนวกิน
นวดปลากอปลาคอตัว ปลาคอ
EP แรกสิกินเขาครับกินเขาแล้วเดี๋ยวสิไปเฮ็ดคลิป เยี่ยมชมโรงงาน จานเซียงอโพ จะบ่เขาไปหรอครับในโรงงาน
ได้ซื้อตุ่มแล้วเนาะตุ่มไม่ได้ผม
ผมสิไปหาเลาะสวน เพิ่นปลูกของปลูกหยังบักหลายพี่น้องครับ เหลือ10 นาทีเอง เขาเรียงข้ามไม่ใหญ่สู้พี่สุน้องเขาเบิ่งเนี่ย เอาเร็วคุยลาบข้ามไม่ใหญ่เนี่ย
ว่าคือตอนนี้แต่
อืม อืม
โอ้
ครับ
ยอบยอบ
แซ่บหลายโคตรหลายใส่
ครับเชียงคำโพครับ
บักเลียนฟ้า
ครับ
อาจารย์ข่อยก็รับงานครับ
ครับ ก็สมัคร200ได้เสือตัวหนึ่งกับแค่กล่องหนึ่งครับ ครับ
อืม
เราใหญ่เด้เราใหญ่ของคุกนี่บ่ อ๋อครับครับครับก็สมาชิกเป็นได้เลยครับ แม่นครับ ส่วนผู้อยากขายก็จั่งว่ากันครับ ครับคันได้ขายก็จั่งมาคุยกันเรื่องขายครับ ครับครับบ้านเราใหญ่บ่ครับบ้านเราสมบูรณ์ ครับ อ๋อครับครับ
นี่ว่าต้มไปเลย
หืม
ต้มไปเลย
เดี๋ยวผมโทรหาเด้อพ่อเด้อ ครับครับ ครับผมครับได้ครับได้ครับ ครับครับ ครับผมครับผม ครับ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  สิเริ่มจัดโปรเลยพ่อใหญ่สอน สิจัดโปรได้บัดนี้
เอาจัดมา
โปรจาก นี่ได้เฉพาะสมาชิกเลยบัดนี้ ราคานี่ คันผู้ท่านได้เป็นสมาชิกนี่บ่ได้ราคานี้ มันจั่งกระตุ้นสมาชิกได้บัดนี้
ผมกินอย่างเดียวครับจานเสี่ยงเล่า คุยเรื่องธุรกิจเพิ่นอยู่ ฟังไปนำบ่เป็นหยังหรอกครับ
ไปได้ทอดอยู่เลย
บ่ไถ่ๆครับอัด บันทึกซื่อ
อ๋อ
ไป
จักหน่อยนี่ ใส่บ่วงหนูเฮ็ดคลิปก็ได้ <laughs> คนเบิ่งเบิด อิหยังก็ได้
<coughs> เขาตุ่มมาเฮ็ดเขา
เห็นอาจารย์เสี่ยงปลูกบักพร้าว เฮ็ดเป็นคลิปลงมาดีคนก็เบิ่งนี่ครับ
อืม
การเกษตรเดี๋ยวนี้ วิธีการปลูกบักพร้าววิธีนั้นวิธีนี้นะครับ
อืม ได้เบิ่งอยู่ติ
โอ้
ได้เบิ่งอยู่ตินี่
เบิ่งครับ
เบิ่งตอนสดนี่บ่
แม่นครับตอนไลฟ์สด
ก็แล้วสิ อืม
โอ้ย ตอนเนื้อลาบเพิ่น
ตอนนี้ครับสี่เหลี่ยม
<laughs>
4 คูณ 6มันไปแล้วก็ไปเห็นหมู่แล้วแก้มเราไปเลยเห็นแล้ว
พวกโง่เสียลั่นกบ
ปลาครับ
ก็ได้บ่ไรครับ
ยังก็
เสลั่นนะใช่กบนะ ขึ้น
ลั่นนี่เสียเนี่ย
มันลั่นมาเลย
ตุ่ม
ตุ่ม
ใส่ปลาเค็งครับ
กบเนี่ย
เขาเอาซื้ออะไร
เขาเยี่ยมไหม
ซื้ออะไรมาเขาซื้อมากไหม
ไม่ไปจริง
เอาไปแข็งรอมันอยู่ข้างในนะ
ใกล้ๆเท่านั้นมันเป็นไง
ได้ตุ้มละ4 ตัว 5 ตัว เดี๋ยวเราหกไปตุ้มพอโลแล้ว2 โลแล้ว
กบหลายเลยเนี่ย
เอาอิ่มแล้ววะเนี่ย
กินแล้ว
อิ่มแล้ว
ที่สองรอบแล้ว
อ๋อ ผมก็สีเหมือนกันนะ ทดสอบไปซื้อหรอกพี่น้องครับทดสอบ การใส่กล่องซื้อ เดี๋ยวพอกัน EP 2นะครับ จักหน่อยสิไปเฮ็ด คลิป สวนจานเซียงคำโพ ครับ คลิปนี้ไปสักนี้ครับพี่น้องครับฝากกดติดตามช่องหมอแคนเต้ย Channel ซ่องกันได้ก็ซ่องของอาจารย์ไหม ฮะ
เสียเสียเสียงพวกเลย
เชียงคำโพเลยครับเข้าไปใน
นั่น
YouTube พิมพ์บ่งช่องค้นหาครับ พิมพ์เข้าไปว่าเสียงคำโพ แม่นบ่
นั่น
อ๋อครับ คลิปนี้ไปสักนี้ครับฝากกดติดตามช่องหมอแคนเต้ย Channel แล้วก็ช่องเสียงคำโพนะครับผม กดติดตามกด subscribe นะครับ กินข้าวก่อนพี่น้อง สบายดีสวัสดีครับ